กิจการหลักล้าน หมิวลลิตา โกยเงินสวนกระแสเศรษฐกิจเพราะทายาทคนเล็ก ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างกดไลค์แล้วก็ติดตามบาริสต้าหล่อบอกต่อด้วยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว หลังจากที่นักแสดงสาวมากความสามารถ อย่างหมิวลลิตาปัญโญภาสได้ลุยทำธุรกิจโรงแรม แล้วก็เปิดร้านเบเกอรี่ที่ชะอำ โดยมีลูกชายคนเล็กอย่างอีตันศักดิเดช ศศิประภา มาช่วยแล้วก็โชว์ลีลาบาริสต้าหล่อละมุนในร้านให้ได้เห็นกันโดยทางด้านเพื่อนซี้ของหมิวลลิตาอย่างแหม่มคัทลียา ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี แล้วก็มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความผ่าน IG ว่า เมื่อคุณลลิตาเปิดร้านเบเกอรี่ และโรงแรมสุดน่ารักแถวชะอำ แฟนคลับอย่างเราเนี่ยก็ต้องตามมาอุดหนุนนะคะ ขนมเขาอร่อยมากทุกชนิดเลย รับประกันโดยคุณหมีผู้มีจิตวิญญาณและ skill การทำขนมแบบมหัศจรรย์ ขอแนะนำทุกคนให้แวะมานะคะ สถานที่น่ารักเก๋มาก ขนมอร่อยเหาะ ที่สำคัญเจ้าของแล้วก็เชฟมิชลินเนี่ยน่ารักสุดกำลังเลยค่ะ และที่สำคัญงานนี้เนี่ยก็มีน้องอีตันลูกชายคนที่2ของหมิวลลิตา หน้าหวานเหมือนคุณแม่เลย มาช่วยเหลือคุณแม่เป็นบาริสต้าหนุ่มสุดหล่ออีกด้วยนั่นเองล่ะค่ะ